สวัสดีค่ะ ตอนนี้ยังอยู่ที่ Smarbiz Payroll นะคะ เราจะมาทำรายงานของภงดหนึ่งแบบรายงานนะคะ ให้มาที่ค้นหาเมนูนะคะ พิมพ์นี่ค่ะ ตามที่โจทย์ให้มาแล้วนะคะ คือ P D A X หนึ่ง M ค่ะ กด Enter นะคะ แล้วจะโปรแกรมก็จะทำการเด้งหน้าที่เราจะต้องทำทำต่อนะคะ ดูมาดูที่ เลือกช่วงเดือนพิมพ์รายงานนะคะ คือกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ใส่วันที่จ่ายเงินเดือนนะคะ คือวันที่ ยี่สิบแปด ค่ะ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ เสร็จแล้วให้กดโอเคค่ะ เลือกจอภาพนะคะ แล้วก็กดปริ้นค่ะ โปรแกรมจะทำการประมวลให้นะคะ เป็นของบริษัทดีและเก่งนะคะ หน้านี้นะคะก็จะมีลำดับที่หนึ่งคือนางสาวสุขใจเก่งมาก เงินเดือนของเขานะคะคือ ห้าหมื่น บาทค่ะ จำนวนเงินภาษีหักและนำส่งในครั้งนี้คือ สองพันเก้าร้อยยี่สิบเก้าบาทยี่สิบห้าสตางค์ค่ะ ส่วนนายดีจริงนะคะ เงินเดือนของเขาก็คือ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทค่ะ จำนวนเงินภาษีที่หักและนำส่งในครั้งนี้ก็คือ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์ค่ะ ลำดับที่สามคือนางสาวงามจริงดีพร้อมนะคะ จำนวนเงินที่จ่ายในครั้งนี้คือ หนึ่งหมื่นหกพัน ค่ะ จำนวนเงินภาษีหักและนำส่งในครั้งนี้ทั้งสิ้น สามร้อยสี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ค่ะ รวมยอดเงินและภาษีที่นำส่งนะคะ คือ เก้าหมื่นห้าร้อย บาทค่ะ อ่า และช่องจำนวนเงินภาษีหักหน้าที่จ่ายนำส่งนะคะ จะรวมเป็นทั้งสิ้น สามพันหกร้อยสี่สิบแปดบาทยี่สิบห้าสตางค์ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อดูเสร็จแล้วให้กด ต่อไปดูหน้าที่สองนะคะ หน้านี้นะคะก็จะเป็นแบบฟอร์ม ที่ได้ทำการรวมยอดไปแล้วนะคะ ก็รวมทั้งสิ้น เก้าหมื่นห้าร้อย บาทค่ะ และภาษีที่นำขึ้นทั้งสิ้นนะคะ คือ สามพันหกร้อยสี่สิบแปดบาทยี่สิบห้าสตางค์ค่ะ เมื่อดูเสร็จสิ้นแล้วให้กดออกเลยนะคะ Yes cancel ค่ะ ก็เสร็จสิ้นรายการวันนี้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ